ต่อไปผลิตภัณฑ์ผมบอกแล้วมันมีอะไรบ้าง
และสินทรัพย์พวกนี้ครับ สกุลเงินเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและมี volume มากที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้น่าจะไปไปที่ เจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐละเงินหมุนต่อวัน สินทรัพย์ประเภทถัดไปครับ คือประเภทของสินค้าโภคภัณฑ์ครับ หรือ commodity ซึ่ง commodity ก็จะมีอยู่ สอง แบบ ประเภทแบบโลหะ ประเภทโลหะก็คืออะไรนะครับ ก็คือพวกเอ่อทองคำน้ำมัน silver แพลตินัม อีกประเภทหนึ่งคือประเภทแบบพวกบวกพืชพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นพวกข้าวโพด น้ำตาล ข้าวนะครับ ถ้าเกิดคุณดูใน Trading View อ่ะ มันมีกราฟด้วยนะครับ ทีนี้ต่อกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เขามาเทรดกันเนี่ยจะเป็นพวกทอง พวกน้ำมัน พวก silver เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันซื้อง่ายขายคล่องนะครับ มันเป็นซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็คนต้องการกันทั้งโลก ต่อไปครับ เป็นพวกดัชนีครับ ดัชนีหรือ Index นะครับ หรือ Index นะครับ ที่ทุกคนเคยรู้จักกันนะครับ ดัชนีคือผลรวมของหุ้นที่อยู่ในกลุ่มดัชนีนั้นๆ ดัชนีเนี่ยก็จะมีหลายตัว พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็น ดัค นะครับ หรือ ยู เอส ร้อย มันจะมีหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับของอเมริกานะครับ อยู่ในนั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ตัว เวลาเราไปลงทุนกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย เหมือนเรากำลังซื้อหุ้น หนึ่งร้อย ตัวอยู่ เก็ตปะ แต่มันจะเป็นผลรวมของการเติบโตทั้งตลาด ต่อไปคือหุ้นครับ หรือ stock ครับ หุ้นกับ stock เนี่ยก็แน่นอนทุกคนรู้รู้จักกันอยู่แล้ว มันมีอยู่ สอง ประเภทนะ ซื้อแล้วรีบขายแบบไม่รอปันผล เขาเรียกว่าก็การก็คือการเก็งกำไรปกติ แต่ถ้าเกิดซื้อถือยาวๆ ราคามึงจะขึ้นมันจะลงไม่สนใจอ่ะเน้นถือ สิบ ปี แล้วระหว่างแต่ละปีเนี่ยรอกินเงินปันผลอย่างเดียว อันนี้เขาเรียกว่าการซื้อหุ้นแบบหวังเงินปันผล ต่อไปคือคริปโตเคอเรนซีครับ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ข่าวกันมาค่อนข้างเยอะ ว่าช่วงนี้ Bitcoin มี Ethereum ก็จะเป็นพวกประเภทคริปโตเคอเรนซีสิ่งเหล่านี้สามารถเอามาเก็งกำไรได้ นี่คือสินทรัพย์ที่เรานิยมในการเทรดมากที่สุด คนทั้งโลกนิยมมาเทรดมากที่สุด เพราะฉะนั้นมีสภาพคล่อง ไว้ใจได้ happy ถ้าอยากให้แนะนำครับ แนะนำคำเดียวครับ แนะนำทองครับ เทรดได้ทั้งวัน ว่างตอนไหนก็เทรดได้ เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่มีข้อดีเยอะมาก เทรดได้ทั้งวัน ได้เรียนรู้ผลิต ได้เรียนรู้ท่ากระบวนการหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เรื่องจริง
ถ้าคุณอยากเก่ง ให้คุณโฟกัส ฝึกแค่ตัวเดียวก่อน เรียนรู้พฤติกรรมเขานะครับ แล้วเป็น expert กับตัวตัวนั้น คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำทองคำโอเคไหม ผมแนะนำทองคำนะครับ